สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใครเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ จักรวาลต้องการบอกอะไรกับเรานะคะ ให้ไพ่ fairy นะคะ ข้อความจาก fairy เทวดาตัวน้อยประจำตัวของแต่ละคนนะคะ บอกเราค่ะ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ จักรวาลต้องการส่งสารส่งข้อความบอกอะไรเรานะคะ ใบแรก บอกว่าทำจิตใจให้สดชื่นเบิกบานนะคะ เหมือนกับว่าเรามีแบบดอกไม้ในใจตัวเราเอง ใช้เวลากับสิ่งที่หอมหอมหวานหวาน สิ่งที่ทำให้จิตใจเราชื่นบานสดใสเพิ่มความรู้สึกให้เราแบบมีพละกำลังในการเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ หาเรื่องทำในสิ่งที่มันชุบชูจิตใจแม้เป็นเรื่องเล็กน้อย คือออกไปยิ้มให้กับสังคมโลกภายนอกบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือไปมีความสุขกับสิ่งเล็กน้อย แม้จะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อย่างกินกาแฟสักแก้วที่เราโปรดปรานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนใบที่สองนะคะ จักรวาลอยากจะบอกว่า let's go คือเคลื่อนไหวชีวิตจิตใจและร่างกายไปในทิศทางเดียวกัน คือเรามี mindset ยังไงที่จะทำให้ชีวิตก้าวหน้า เราก็ทำ doing set ของเรานะคะ ให้ไปเป็นทางเดียวกันกับ mindset คือเรามีจิตใจหรือมีเป้าหมายอะไรที่เราจะต้องการทำ เราก็ลงมือทำทันทีค่ะ let's go นะคะ สิ่งที่ดีๆกำลังรอเราอยู่นะคะ ตามที่เราปรารถนาค่ะ และจักรวาลจะบอกอะไรกับเราอีกก็คือ emotional healing ค่ะ รักษาระดับความมีอารมณ์บวกของเรานะคะ หรือว่าเยียวยาแบบสภาพจิตใจ สภาพอารมณ์ feeling ความรู้สึกเรานะคะ ให้อยู่ใน emotion ที่แบบปล่อยความเจ็บปวดเก่าๆเดิมๆทิ้งไป ซึ่งเราจำเป็นจะต้องได้รับการอวยพรและได้ความรักครั้งใหม่นะคะ คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆกับจิตใจพลังบวกคิดบวกคิดดีเนี่ยนะคะ จักรวาลให้เราพยายามดึงดูดสร้างสรรค์มานะคะ แล้วก็ออกไปเผชิญโลกไป outdoor บ้างนะคะ ที่คือออกไปแบบสูดรับพลังธรรมชาติ หรือไปมีความสุขในสิ่งที่แบบเราตั้งเป้าตั้งตั้งใจที่จะทำก็ลงมือทำ let's go เลยนะคะ ออกไปสู่โลกภายนอกอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็พยายามรักษาระดับอารมณ์ของเราให้อยู่ในฝั่งบวก พลังงานบวกจะให้สิ่งดีๆกับเราแน่นอนค่ะ คิดดีคิดบวก คิดในสิ่งที่ดึงดูดด้านดีๆนะคะ แล้วจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างให้คุณค่ะ วันนี้ไปลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ